สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่ง วันนี้ผมมีเหรียญมาแนะนำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดรุ่น นี่นะ หลวงพ่อทวดพระครูกาแก้ววัดหน้าพระธาตุ เนื้ออัลปาก้าปีศูนย์หก นครศรีธรรมราชนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น เป็นรูปหลวงพ่อทวดนะครับ ด้านด้านหน้าจะเขียนว่าสมเด็จเจ้าพระโค ด้านหลังก็จะเป็นพระศรีธรรมราชมุนีนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ โอเค มาดูรายละเอียด พิมพ์ทรงก็ค่อนข้างสวยนะ แต่ว่าองค์นี้ผิวใช้มานะครับ ไม่ผิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สมเด็จเจ้าพระโคด้านหลังจำนวนสร้างนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าหายากมาก เป็นเหรียญที่ราคายังไม่สูงมากนะครับ วันนี้สภาพใช้มานะครับ แต่ว่าเดิมๆไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างผิวเหรียญก็ต้องเนี่ยเรียบตึงเก๊ก็น่าจะมีนะเป็นเหรียญดีเมืองนครนะครับ นะครับ พระศรีธรรมราชาธรรมราชมุนี ตัวหนังสือก็สไตล์การแกะแบบแกะสดแบบเมื่อก่อนนะครับเนี่ยหนังสือก็จะมีแบบไก่ทับกันมั่ง ดูคลาสสิกดีแต่หน้าสวยนะ หน้าหลวงปู่ทวดสวย ไม่ถึงพิมพ์ทรงสวย